สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูขุนช้างนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยจาก ยายพินได้ยินมาจากขุนช้างนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ใบเขาจะมันวาวจ้ะ ขึ้นเงามันวาวเลยอย่างกับทาน้ำมันพืชเลยจ้ะไอ้นี่ด้านหลังใบนะจ๊ะด้านหน้าใบเนี่ย ขุนช้างเป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครเอาออกมาขายจ้ะน่าสะสมมากที่สุด เขาบอกสมัยก่อนนะ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายของยายพินน่ะจะบอกว่า คนที่เลี้ยงบอนแล้วไม่มีขุนช้างอะยังไม่ประสบความสำเร็จจ้ะ ถือว่ายังเลี้ยงบอนไม่ครบต้องมีขุนช้างจ้ะขุนช้างเป็นสุดยอดของบอนจ้ะ ยายพินได้มาแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ ยายพินบอกว่า ครูบาอาจารย์สั่งสอนมาบอกว่าขุนช้างอ่ะถ้าเกิดเขาเลี้ยงยังไงเขาก็ไม่มีหน่อจ้ะเขาก็จะมีอยู่ต้นเดียวน่ะขุนช้างเขาชอบเป็นชายโสดจ้ะ ไม่ใช่ชายโสดเขาถือสันโดษเขาอยู่คนเดียวอันนี้ยายพินเลี้ยงขุนช้างไว้ก็นานนานมานานหลายเติบแล้วเนาะ หลายเดือนแล้วจ้ะ ขุนช้างก็มีอยู่ใบสองใบใบสองใบแล้วตอนนี้ เมื่อเช้ายายพินทำใบหัก ไม่รู้ยังไงไปโดนขุนช้างใบหักสงสัยขุนช้างจะบอกให้รู้เขาบอกขุนช้างอ่ะถ้าเขาจะแทนคุณเราที่เราเลี้ยงดูเขาอย่างดีเขาจะแตกหน่อจ้ะ เขาจะแตกหน่อมาให้เราแคะเนี่ยเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า หน่อเพียบเลย เป็นสิบสิบหน่อเลยเอามาให้ยายพินแคะจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เป็นสิบหน่อเลยจ้ะ นี่ยายพินก็จะแคะหน่อค่ะแล้วนะจ๊ะ วิธีการแคะหน่อแล้วก็ผ่าบอนอ่ะแฟนคลับยายพินที่เข้ามาใหม่อ่ะ ไม่เข้าใจยายพินขอคอมเมนต์มาว่าให้ยายพินอ่ะสอนวิธีผ่าบอนหน่อย ยายพินก็จะผ่าให้ดูนะจ๊ะนะจ๊ะ ไรนี้ เนี่ย วิธีการผ่าบอนนะจ๊ะเนี่ยจ้ะ ผ่าให้ตรงลูกตาเนี่ยอยู่ตรงกลางนะจ๊ะนูนๆน่ะเอามือคลำๆดูสมมุติว่า รู้เขายายพินเข้าใจอย่าผู้สูงวัยอย่างยายพินน่ะจะดูไม่ออกหรอกไอ้ตรงไหนลูกตาตรงไหนไม่ลูกตาเอามือคลำๆจ้ะอีไหนโหนกโหนกนูนนูนเจอโหนกโหนกนูนนูนมีดฝานจะให้โหนกโหนกนูนนูนอยู่ตรงกลางอะจ้ะเห็นไหมได้จ้ะเห็นไหม เห็นไหม จะเป็นนูนนูนอยู่ตรงกลางน่ะแบบเนี้ยน่ะ เอามือคลำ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 มาจ้ะ แล้วพอเจอโหนกปุ๊บเนี่ยเจอโหนกเจอนูนปุ๊บให้ตรงโหนกโหนกมันอยู่กลางจ้ะ เห็นไหม จ้ะแบบเนี้ยจ้ะ โหนกนูนอยู่ตรงกลางนะ แล้วพอได้มาแล้วก็ปูนแดงทาให้ได้อย่างนี้จ้ะเนี่ยเอาปูนแดงละลายน้ำแล้วก็ทาแล้วก็ผึ่งลมให้แห้งอย่างเงี้ยไม่ใช่ผึ่งแดดนะจ๊ะผึ่งลมจะให้แห้งแบบเนี้ยเนี่ย แล้ววัสดุที่ปลูกที่เพาะมีอะไร หั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวต้องเอามาให้ดูนะจ๊ะเนี่ย กาบมะพร้าวนี่แช่น้ำยาเร่งรากนะแช่น้ำเปล่าแล้วก็บีบน้ำทิ้งก่อนจ้ะสักคืนสองคืนก่อนแล้วก็บีบน้ำทิ้งไอ้นี้แช่น้ำยาเร่งรากไว้เทแล้วเททิ้งเลยจ้ะ ปึ๊บ ยายพินใช้กระถางดินเผานะจ๊ะ นี่จ้ะ กระถางดินเผา วิธีการของยายพินไม่ได้มีอะไรมากมายเลยเนี่ย เอากาบมะพร้าวแช่ แล้วก็เอาทรายก่อสร้างเท บางคนบอกฉันจะใช้ทรายละเอียดทรายหยาบทรายอะไรก็แล้วแต่จะหาได้จ้ะทรายที่เขาทำก่อสร้างอะจ้ะเท แล้วแต่ที่เราจะหาได้อะจ้ะ ทำแบบภาษายายพินนะไม่ต้องมีพิธีอะไรมาก ประมาณหลังมือเราอะ พอเสร็จแล้วทำยังไงนี่จ้ะเอาบอนที่เรา นั่นไว้เนี่ยจ้ะ ภาพน่าจะไหวมั่งนะเพราะถ่ายมือเดียวจ้ะช่วงนี้ ถ่ายมือเดียวทำคนเดียวเนาะเนี่ย ใส่ไปเลย เยอะจะแบ่งเป็นสองที่เยอะเกิน ถามว่าเลี้ยงห่างเลี้ยงทีไหมท่านจะเลี้ยงไงก็เลี้ยงไปเถอะ เอาด้านที่เปิดปูนเนี่ย ด้านไหนเปิดปูนเดี๋ยวไม่เข้าใจอีก พี่น้องญาติพี่น้องก็ ถามทุกอย่างถามทุกเรื่องไม่คิดจะ จำมั่งเลยเนี่ยเห็นไหมเอาด้านเนื้อเนี่ย หั่นเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำให้หมดยางจ้ะแล้วก็มาทาปูนแดง เอาไปลองที่ก๊อกน้ำมาจ้ะ ถ้าท่านจะคิดปลูกบอนแค่ คิดจะจำว่าเออเขาบอกอันนี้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 ยังไม่จำกันเลย นิดเดียวก็ถามบางคอมเมนต์ที่ยายพินไม่ตอบเพราะยายพินเบื่อที่จะตอบจ้ะ ยายพินตอบไปแล้วคอมเมนต์นี้ท่านก็อ่านดิจ๊ะอ่านอ่านแล้วท่านจะรู้เขาเรียกว่า ใฝ่หาความรู้จ้ะ ทีนี้ไทยนี้เป็นหัวเจาะหัวจอมเนี่ยไหมมีตาติดอย่างเงี้ยไม่ใช่เอาด้านนี้ขึ้นนะเราต้องเอาด้านนี้ลงจ้ะนี่แบบนี้ เรื่องง่ายๆคิดเองได้นะจ๊ะ เรียงกันไปแบบเนี้ย ไม่เรียงก็ได้จ้ะ แต่ยายพินไม่ค่อยได้เรียงหรอกยายพินโรยเลยเพราะผ่าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยยังไงก็ไม่เน่า แต่ถ้าผ่าชิ้นเล็กอาจจะเน่าเยอะจ้ะ มาขอเลี้ยงก่อนนะนี่จ้ะ หลังจากเลี้ยงเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะดินพีทมอสจ้ะใส่ดินพีทมอสสักหน่อย โรยสักหน่อยดินพีทมอสเขาจะช่วยให้ชุ่มชื้นจ้ะโอ้โหก็โลกเล็กขโลกเล็กขโลก ใส่แค่ประปรายจ้ะ ประปรายประปรายนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ โรยด้วยทรายหยาบอีกทีจ้ะไม่ต้องทรายหยาบปักทรายก่อสร้างนะจ้ะโรยไปเลยจ้ะ เนี่ยขอเห็นพอพอเนี่ยพอให้เห็นเนี่ยแดงๆอย่างเงี้ยเนี่ยลมพัดผ่านนะจ๊ะของยายพินเรียกลมพัดผ่านแต่ยายพินจะผึ่งให้ให้นี่แห้งเลยนะจ๊ะเนี่ยอย่างน้อยๆสองสามสี่ชั่วโมงอ่ะหนึ่งสองสามสี่ชั่วโมงให้แห้งแกรกเลยอย่างนี้จ้ะแล้วยายพินก็จะปิดไว้อย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยทีนี้หั่นไปใหม่ยังไม่ได้ทาปูน แล้วพอประมาณสักสองอาทิตย์ผ่านไปไวเหมือนโกหกนะจ๊ะ จากอย่างนี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ยจากอย่างนี้นะจ๊ะ ก็จะมาเป็นอย่างนี้จ้ะ เห็นไหม พอแค่นี้ยายพินก็เอามาใส่กระถางเล็กแล้วเนี่ย ใส่กระถางเนี่ย ใส่กระถางนี้ใช้ดินอะไรไม่ได้ใช้อะไรเลยจ้ะใช้ใบกัมปูอย่างเดียวจ้ะ ใบกัมปูใส่เนี่ยแล้วก็แยกไว้อย่างเงี้ยนะ เห็นไหม จากอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวพินจะให้ดูนะรากยาวมากจ้ะ เดี๋ยวพินจะเซาะให้ดูนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เนี่ย เห็นไหม ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ที่กัน อย่างเงี้ยยายพินเอาขึ้นแล้วขังเดียวแล้ว ลาก เห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าถามว่ารดน้ำไหม รดน้ำไหมรดน้ำไหมปอตอบดีไหมเนี่ย ตอบดีหรือให้เพื่อนๆคิดเองรดจ้ะเนี่ย โดยที่ว่าใส่ป๊อกกี้อ่ะใส่ป๊อกกี้ฉีดอย่างเงี้ยน่ะเนี่ยจ้ะ ใส่ป๊อกกี้ฉีดอย่างเงี้ยปิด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 ไม่ใช่เอาน้ำรดนะจ๊ะไม่ใช่เอาน้ำราดนะถ้าน้ำราดแล้วทรายจะกระจายจ้ะ ฉีดพอชุ่ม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 เงี้ยแล้วก็ไปวางไว้ใต้ร่มไม้จ้ะ อย่างเงี้ยเห็นไหม ทำแบบเนี้ยนะฉีดน้ำอย่างเงี้ย แบบเนี้ย แค่นี้เราก็เอาไปปลูกได้แล้วจ้ะเนี่ย ก็ใส่กระถางปลูกได้ดูดินนะรากยาวสมบูรณ์หน่ออ้วนตุ๊บ วิธีการวางก็ไปวางที่ไหน นี่จ้ะเดี๋ยวยายพินจะพาไปดูยายพินวางไม่ทั่วทุ่งทั่วแดนจ้ะ ทีนี้มันหนักยายพินยกไม่ไหวนะเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะที่ยายพินวางไว้เนี่ยจ้ะ ยายพินเพิ่งยกไปจากตรงนี้เนี่ย ตรงที่ ที่วางของยายพินเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ถ้าเขาฝนไม่ตกเลย ฝนไม่ตกเลยแล้วก็ลดน้ำแต่ถ้ามีฝนตกมั่งลินลินนั่นนั่นเราก็ไม่ต้องกลัวจ้ะเขาไม่เน่าจ้ะโดนฝนไม่เน่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่ยายพินไปไม่หมดเห็นไหม ยายพินก็วางไว้อย่างเงี้ย อีไหนงอกก็คืองอกอีไหนไม่งอกก็คือปล่อยแล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่เนี่ย เห็นไหม พ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ เนี่ย เนี่ยยายพินก็วางไว้แต่ที่ที่ระวังเลยอันตรายที่สุดคือเนี่ย อึ่งอ่างมานั่งข้างโอ่งเนี่ย อึ่งอ่างอะต้องคอยดูดีๆอย่าให้อึ่งอ่างมาลงจ้ะเนี่ย อันนี้หมดแล้ว ยายพินลื้อไปหมดแล้วอีไหนงอกยายพินก็เอาขึ้นไปอีไหนไม่งอกก็วางไว้ในนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วิธีผ่าบอนของยายพิน ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวจ้ะ แองอ่างบอนยายพินอย่างนั้นเนี่ยที่ใส่ไว้เนี่ยเห็นไหมจ๊ะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย เนี่ยอันนี้คือลื้อไปหมดแล้วเนี่ย ลื้อหมดแล้วยายพินก็จะเอาไปเทไปคว่ำตามไอ้เนี่ย ตามไอ้ใต้ร่มไม้อะจ้ะ เนี่ยแค่เนี้ย แต่ยายพินจะบอกว่าภาชนะที่ใส่ที่ดีที่สุดละดินเผาว่าดีที่สุดจ้ะ เนี่ยกระถางดินเผาว่าดีมากใส่ต้นไม้นะ สุดยอดเลยเพราะต้นไม้อะ แต่ต้องใช้อ่างมีรูนะจ๊ะ กระถางมีรูนะจ๊ะ ถ้าไม่มีรูแล้วเวลาฝนตกแล้วน้ำขังแล้วเขาจะเน่าจ้ะ แค่นี้แหละจ้ะเนี่ย ที่ยายพินทำ เพื่อนๆมองอาจจะยากต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นยายพินไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้หรอกจ้ะแค่แบบเนี้ยง่ายๆแต่วัสดุที่หาใช้ก็คือง่ายๆ เห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวนี้ยายพินผ่าแล้วเดี๋ยวยายพินก็จะหั่นรวมทั้งพี่ช้างอีกต้นหนึ่ง หน่อเพียบเลย นี่นะเขาเรียกทรัพย์ในดินนะจ๊ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า